นี่นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะไป Happy Birthday อีต้นข้าวค่ะ มันไปดูดวงมาว่ามันจะลายตุยค่ะ เราก็เลยมาให้กำลังใจมันนะคะ
Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday to you.
แหม Happy birthday โอ้
Happy birthday Happy birthday
ยขอบคุณ
นี่นะหมูบอก
Happy birthday to you.
แม่ไปคุยก่อนดิ
ไม่อธิษฐานเลย
อธิษฐานยังอ่ะ
ยังอ่ะ
อีของ
อีนี่เลือกเลือกเค้กช็อกโกแลตเพราะว่าสีผิวมึงเลยนะเนี่ย
ใช่สีเขียว
แม่ข่าวมากมึงอ่ะ
เออ
ใครซื้อเนี่ย
ร่วมกัน
ก็รวมกัน
มาหอมก่อนหอมก่อน
เออเออ
ขอบคุณนะ
พออย่าหอมผวนเพื่อนเพื่อนผัวผัวเพื่อน Happy birthday ต้นข้าวนะคะขอให้มีความสุขร่ำรวยไม่ตุย
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบเจ็ด
เออแก่มาก
เออ
ข้าวโห